สวัสดีครับผมมินิออนทัวร์ ครับกับพี่พี่ Smart old ครับ วันนี้ก็ รวมกับรวมรวมกลุ่มกันออกทริปกันครับวันนี้เดี๋ยว เราไปคุยกับพี่ๆกันว่าพี่ๆเขาจะพา พาไปเที่ยวไหนกันครับ มาคุยกับอาวีหน่อยครับ
นี่ปั่นมาเรื่อยๆครับเรียบเรียบทางมาเรียบคลองมาเดี๋ยวจะไปทางเสนาเส้นเสนาอยุธยา
ครับ
เห็นน้องก็บอกว่ามีร้านกาแฟเด็ดๆหลายร้านเนี่ย
ใช่ไหมครับ
ไปดูว่าร้านไหนน่านั่งไงอะไรไงแล้วไปนั่งดูกินกัน
อืม ครับ
ชิลๆชิลๆ
ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมพี่โถมีอะไรพูดพูดคุยด้วยไหมครับ
ครับไปครับไปเลยครับ
ทักทายแฟนคลับหน่อยครับ
ครับครับผมไปครับไปเลยครับ
แค่นี้
ครับครับผมแค่นี้ครับ
โอ้ย
<laughs> ผมคุยไปเยอะแล้วครับ
อะไร
เดี๋ยวผมจะ จัดงานเทศ เดี๋ยวจะแจกบัตรอีกทีนะครับ
โอ้ย
ศาลาแปดครับผม
แจกซองได้ไหมครับเนี่ย
เอ่อซองไม่แจกครับ ไม่รับซองครับรับเงินสดครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันเสนานะครับ
เจอกันเจอกัน
ครับครับครับไปเจอกันที่นู่นครับผม
ครับผมครับผม โจโจ
เดี๋ยวให้ดูวิวระหว่างทางนะครับให้ดูวิวสวยๆกัน ที่ปั่นผ่านนะครับ วันนี้อากาศครึ้มมาก ดูดีครับไม่ไม่น่าร้อนเท่าไหร่ อ่ามาดูบรรยากาศครับมาดูบรรยากาศระหว่างทางหน่อย โถอธิบายดิครับอธิบายผู้ผู้ชมฟังหน่อยครับ
ตอนนี้เราแยกเข้ามา เส้นที่จะลัดไปเส้นหลวงพ่อวัดน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเสนา ตอนนี้เราผ่านทุ่งนานะครับบรรยากาศดีมากเลยครับ อากาศดีครับแล้วก็วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฟ้าร้องหึมหึมนะเสียวใจจริงๆเลยครับผม <laughs> ดูบรรยากาศครับ
วัดดวงเลยใช่ไหมครับวันนี้
ครับผมเราจะมอมแมมเหมือนลูกหมาตกน้ำอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ
เดี๋ยวว่าฝนจะตกหรือเปล่า
ใช่ครับ
เส้นทาง
อาวีมีอะไรพูดพูดเพิ่มไหม
เส้นทางที่เราไปเนี่ยมันก็ปั่นสบายๆมันเป็นลาดยางอ่ะ ยางมะตอยนะทางลูกรังไม่มีก็ถนนดีด้วยเราก็จะปั่นสบาย ทีนี้เหงื่อเราไม่ค่อยซึมเท่าไหร่เลยเพราะว่าอุณหภูมิประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบหก
ครับ เอาอะไรวัดครับเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เป็นเทอร์โมสตัทของเราเนี่ย
เฮ้ย
เป็นยังไงไอ้ตัวเนี้ย
เพราะว่าถ้าอุณหภูมิประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ยผีเสื้อจะร่าเริง
อ๋อ
ถ้า คืนนี้เนี่ยผีเสื้อจะเข้าตามศาลารอรถเมล์ ร้อน ครับก็ขอรายงานคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อนครับ
ครับครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบกัน
เจอกันครับ เดี๋ยวเอาอีกแล้ว รถครับรถ
นั่งด้วย บรรยากาศโดยรอบ ถนนโล่งครับคนรถไม่เยอะเท่าไหร่ครับดูดีเลย ก็อัปเดตไปเรื่อยครับแต่ละเส้นแต่ละเส้น ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาถึงร้าน บ้านสวนเสนาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศหน้าร้านกันครับ เข้าไปดูข้างในครับมีสะพานเหล็กข้ามด้วย ดูสวยงามเลยครับผม บรรยากาศร่มรื่นครับ ดู เดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านกันครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านดูว่า มีที่นั่งชิมกาแฟ นั่งกินอาหารกันจุดไหนที่แบบสวยๆมั่งครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ รองรับที่จอดรถรถยนต์มอเตอร์ไซค์ได้หมดเลยนะครับ นี่บรรยากาศร้านครับ เราไปดูบรรยากาศโดยรอบครับมีที่นั่งข้างนอกด้วยครับอ่า สวยเลยครับสวยเดี๋ยวเข้าไปดูใน สวนหน่อยครับ อ้าว ดูบรรยากาศร่มรื่นครับบรรยากาศร่มรื่นมากข้างในสวน สองฝั่งเป็น แม่น้ำด้วยครับเป็น สระน้ำครับ อ่ามุมนี้ก็น่าสนใจนะครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก เราดูเดินวนให้ดูกันรอบๆเลยนะครับดูบรรยากาศ ที่บ้านสวนเสนาครับ ตรงนั้นมี ที่นั่งริมน้ำด้วยครับ สวยเลยครับสวยเลย มีฝรั่งด้วยครับมีฝรั่งผลไม้ อ่า ผลไม้ด้วยครับ เดินวนสักรอบหนึ่งก่อนนะครับเดินวนรอบหนึ่งก่อน บรรยากาศ ดู เย็นสบายครับเย็นสบาย ดูร่มรื่นมากครับต้นไม้เยอะดี ตรงนี้เป็นสวนมะพร้าวด้วยครับ มีสวนมะพร้าวด้วยมะพร้าวน้ำหอมไหมอันนี้ไม่แน่ใจครับ ดูบรรยากาศโดยรอบกันเลยครับ ใครที่อยู่แถวเสนาก็แวะมาได้นะครับผม สามารถเปิด Google แล้วก็ตาม จี พี เอส มาได้เลยครับ เพราะนี่ผมก็มาตาม Google ครับ มีเป็ดด้วยครับ นี่อีกมุมหนึ่งครับเป็นอีกมุมหนึ่งของร้านครับ มีปลามีปลาด้วยครับมีปลานิลด้วย ที่นี่เลี้ยงปลานิลด้วยครับ นี่ครับบรรยากาศดู ร่มรื่นแบบสวนเลยครับ มีเก้าอี้ที่นั่งให้พร้อมเลยใครชอบแบบไหนก็ตาม สบายเลยครับมุมไหนชอบ ชอบมุมไหนโซนไหนครับ สวยเลยเดี๋ยวไปดูในร้านกันครับว่าในร้านตกแต่งเป็นไงบ้างครับ
Yeah, it's your boy T J right here. Ready?
ครับบ้านสวนเสนาครับ เขาไปดูในร้านกันครับผม ถอดรองเท้าก่อนครับถอดรองเท้าก่อน เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบครับ พี่โถรอกาแฟอยู่พี่โถสั่งอะไรไว้ครับ
สั่งกาแฟมะพร้าวอ่อนครับผม
กาแฟมะพร้าวอ่อนนะครับ
และขนมจีนครับน้ำยา
จีนน้ำยาด้วยโอ้โห มีมุมโซนสวยๆให้นั่ง ชิมกาแฟ มีอาหารด้วยนะครับที่นี่ สวยเลยครับสวย
โอ้ตายแล้ว
เดินไปดูข้างในร้านครับข้างในร้านอ๋อ นี้ มีเมนูอะไรบ้างครับวันนี้ นี่นะครับ ในร้านหน่อยครับ
รีวิวให้มันทั่วๆเลยนะตามตรงตามสวนอะไรเนี่ย
ครับครับผมไปเดินในสวนมาแล้วโอ้ในสวนสวยมากเลยครับ
จะได้มา สวยมากเลยใช่ไหม
ครับครับ
นี่เดี๋ยวดูด้วยป๋ากินอะไรอ่ะ
นี่โอ้โหดูสั่งมาแล้วครับขนมจีนน่ากินครับน่ากิน
ช่องไหนบอกด้วย
ช่องนนทรีย์
<laughs> วิ่งขี่มาจากไหนครับเนี่ย
<laughs>
มาจากปทุม
สวยครับบรรยากาศในร้านก็สวย
จะมาทางเส้น
สวยสวย
มาจากคลองเปรมนะพี่
บางทีเขาบางทีเขาก็วิ่งเส้นอะไรอ่ะ ไอ้
พวกผม
ไก่กาญจนาป่ะ
พวกผมใจกับเส้นคลองเปรมครับ
ใช่ก็มาเส้นนั้นแหละ
นี่
ก็เลาะเลาะ
อ้อมโลกเลย
สวยเลย
อืม
มาทางฝั่งนั้นแล้วก็ข้ามมาอยุธยาครับ
อ่าฮะ
มีขนมให้กินด้วยนะครับ
ข้ามมาทางเกาะเกิด
ใครชอบ
วิ่งมาวิ่งมาจากแยกวรเชษฐ์ป่ะใช่ป่ะฮะ
ไม่ผมมาทางทางคลองเปรมเนี่ยผมก็เลาะเลาะมาสามสี่เจ็ดแล้วก็ข้ามมาทางเกาะเกิดอ่ะข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ
อ๋อ อ่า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 
แล้วก็
ขนมเค้กน่ากินมากครับขนมเค้ก
เลาะมาออกทาง ไอ้วัดหลวงพ่อน้อยแล้วก็ออกมาทางวัดพระสังก็คลองโป่ง
มีราคาตามป้ายเลยนะครับ
อ่าอ๋อข้างนู้นข้างนู้นอ่า
สวยครับสวยบรรยากาศดีครับ อาวีสั่งอะไรครับอาวีสั่งอะไรครับ
สั่งอ่ากาแฟ กาแฟน้ำมะพร้าวอ่อน
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ามาดูอาหารที่พี่ๆ Smart old เขาสั่งกันมา ชิมมากินกันครับ อันนี้อะไรครับเนี่ยเป็นสปาเกตตี้ บรรยากาศ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้ากลับปทุมครับหลังจากออกมาจาก บ้านสวนเสนาครับแล้วก็ วิ่ง กลับปทุมกันครับกลับ ดูบรรยากาศพี่ๆเขาเงียบกริบเลยวันนี้ ไม่รู้ว่าโดนอะไร นี่ดูบรรยากาศครับท้องทุ่งนา โล่งเลยแดดดีเลยครับตอนนี้ช่วงบ่าย โล่งเลย บรรยากาศดีครับแดดดีด้วย ครับตรงไปเป็นอำเภอ ลาดบัวหลวงครับ เลี้ยวขวาก็จะเป็นวัดฉัตรทองคำ เรามาดูกันว่าพี่เขาจะพาไปเส้นไหนกันครับ เป็นไงบ้างครับพี่โถครับ
อากาศร้อนมากเลยครับตอนนี้แดดมันมาแล้วครับ
ใช่ไหมครับ
พอเดินแดดเข้าไปก็เริ่มจะเฉาครับผม แต่ก็สู้ครับรถมาครับข้างหน้าครับรถมาครับ
ครับอาวีว่าไงครับอาวี
พอได้อยู่พอได้อยู่ครับปั่นไปเรื่อยๆนะอย่าเร่งนะ
พอได้อยู่ใช่ไหมครับ พอได้อยู่นะครับ
เดี๋ยวก็จะไม่มีแรง
อากาศร้อนก็ทำให้เฉานิดนึง
หน่อยร้อนหน่อย
บรรยากาศร้อนนะครับบ่นอากาศร้อนแล้วครับตอนนี้บ่นอากาศร้อนแล้ว
หมดทุกอาทิตย์นะครับอากาศร้อน แต่ก็ไม่เคยหลับเคยทำครับเพราะมันเป็นความชอบเลยครับ
<laughs> พอโดนพอตกบ่ายมาเริ่มบ่นอากาศร้อนเลยนะครับ
มันฝังอยู่ในสายเลือดเลยครับพ่อผมนี่ตายคาจักรยานเลยครับ
ปั่นปั่นตายเหรอครับ
โดนสิบล้อไปแดกครับผม
<laughs> ยังมีอารมณ์ขันนะครับเนี่ยยังมีอารมณ์ขันกันอยู่ นะครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับลุยกันต่อ ดูบรรยากาศดูบรรยากาศถนนโล่งครับถนนโล่งมากเลย เส้นนี้ ต้องถามพี่ Navigator ครับเป็นคนพามาครับเที่ยวนี้ บรรยากาศดูดีเลยครับ